Up to you.
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Up to You กันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นมหกรรมอาหารพื้นบ้านครั้งที่ 4 แล้วนะคะสำหรับมหกรรมวันนี้ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปรุงอาหารเพื่อสืบทอดประเพณีอนุรักษ์อาหารพื้นบ้านให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ กิจกรรมข้างในจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอพิรุณวิมลอักษรมาเป็นประธานในพิธีเปิด
เบื่อหน่ายไปตามสภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องของอาหารพื้นบ้าน ซึ่งนับวันจะมีคนรู้จักและ
และก็ท่านกำนันจรัญแก้วศรีมนมากล่าวรายงานนะคะ
นำมาประกอบอาหารลดน้อยลงไปทุกวัน
สำหรับกิจกรรมในงานวันนี้ก็จะเป็นการปรุงอาหารสดๆนะคะเพื่อให้ชาวบ้านนะคะ
ทำให้เยาวชนกลุ่มชนในสังคมอยู่ แบบเดิมๆโดยลืมนึกถึงคุณค่าและประโยชน์ของอาหารเหล่านั้น
ผู้เข้าร่วมงานได้ชิมกันสดๆเลยค่ะทำไปชิมไปรับรองว่าเด็ดแน่นอนค่ะ สำหรับเมนูอาหารจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในเลยค่ะ
ส่ง ผลต่อสุขภาพของตนเอง
ไม่สุกทีไหมอันนี้ วันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอคะ
มันเป็นข้าวเหนียวย่างไส้กุ้งแต่ภาษาพื้นบ้านเรียกว่าเป้าล่างค่ะ
เป้าล่างนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเป้าล่างเป็นยังไงน้องขอชิมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
สุดๆค่ะ
สุดยอดใช่ไหม
สุดยอดมากค่ะ Up to you บรรยากาศภาพรวมของงานในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
มหกรรมอาหารพื้นบ้านครั้งที่ 4 ของ ตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรีของเราวันนี้
กลับมาเดินกันให้ทั่วๆนะครับเดินกันให้ทั่วๆกินกันให้อิ่ม
คึกครื้นมากนะครับ พี่น้องชาวชัยบุรีและ ตำบลใกล้เคียงมาร่วม
กินกันให้สนุก
กิจกรรมอาหารพื้นบ้าน
ให้มีความสุขกับการกิน
ของเราอย่างมากมายเลยครับผม
นะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะทราบเกี่ยวกับความเป็นไปเป็นมา และเราจัดงานนี้ขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ
คือวัตถุประสงค์ของการจัดงานมหกรรมอาหารในครั้งนี้ คือเพื่อจะอนุรักษ์ อาหารพื้นบ้าน ไว้ให้สืบทอดต่อไป มหกรรมอาหารในครั้งนี้คือเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ที่ชมรมผู้สูงอายุ ตำบลสองแพรก ได้จัดขึ้นมา แล้วก็มีการสนับสนุนจากหน่วยงาน เช่นนิคมพระแสงก็ให้การสนับสนุนพร้อมทางอบต.ตำบลสองแพรก ก็ให้การสนับสนุนในการจัด มหกรรมอาหารในครั้งนี้ด้วย
ท่านคะเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ท่านหน่อยนึงค่ะว่าท่านมีส่วนสนับสนุนเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมวันนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับก็ทางชมรมผู้สูงอายุของวัดสมัยสุวรรณตำบลสองแพรกนะครับ ก็ได้ทำ เขียนโครงการของงบประมาณไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแพรกผ่านสปสชนะครับ ที่จะของงบประมาณมาจากมหกรรมอาหารพื้นบ้าน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคในวันนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่งบประมาณนะครับ ก็ได้จัดงบประมาณจำนวน 30,000 บาทเข้ามาสนับสนุนโครงการในครั้งนี้นะครับ
Up to you. อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยครับนี่อร่อยจริงๆครับไม่หวานมากนะครับมันนะครับ
โอเคค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับท่านสาธารณสุขอำเภอชัยบุรีค่ะ ท่านคะวันนี้อาหารเยอะแยะมากมายเลยเมื่อกี้ท่านนายอำเภอพาชิมบรรยากาศในภาพวันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ งานวันนี้ที่สำเร็จลงได้นะครับ เพราะว่าความร่วมมือของพี่น้องประชาชนชมรมผู้สูงอายุอสมนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือคนที่ให้สนับสนุนงบประมาณเรานะครับ นิคมสร้างตนเองพระแสงองค์การบริหารส่วนตำบลสองเพรกนะครับรปต.สองเพรก นะเจ้าหน้าที่เราเต็มที่เลยนะครับ ก็ ปีหน้านะครับ ปีหน้า เห็นคาดว่าน่าจะมีในช่วงนี้นะก่อนวันแม่นะครับก่อนวันแม่แห่งชาติปีหน้าจะมีอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
Up to you. ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีคนมาร่วมงานกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แสดงให้เห็นได้ว่านะคะ ชาวตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรี มีความเข้มแข็งในภาคีเครือข่าย ทั้งหัวหน้าส่วนราชการ การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็การสาธารณสุขนะคะ ที่ทำงานกันเป็นทีมทำให้งานในวันนี้ผ่านไปโดยดีค่ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าอาหารทุกอย่างนะคะ จะมีคุณค่าทางโภชนาการและอาหารทุกอย่างนะคะ เราจะเห็นได้ว่ารสหวานมันเค็ม ซึ่งเป็นเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นการสืบสานภูมิปัญญาชาวบ้าน จากคนรุ่นก่อนให้กับคนรุ่นหลัง เพื่อให้ได้สืบสานกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เรื่องราวดีๆ เล่าให้ฟังที่นี่ สุขภาพดีอยู่ที่คุณ Up to you ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เราไปทานกันต่อเลยนะคะ
ไม่รู้จ๋าถ้วยหมดแล้ว กับ